ฝันว่ากระเป๋าตังค์หายครับ อาจจะทำให้เราตกใจ แต่ความจริงแล้วความฝันนี้ก็เตือนเราหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ และก็อาจจะมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต บางคนฝันว่ากระเป๋าตังค์หาย ในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ สะท้อนถึงความกังวลด้านการใช้จ่าย เราอาจจะรู้สึกเงินไม่พอ หรือควบคุมการเงินยากขึ้น แต่ก็คือสัญญาณให้จัดระเบียบใหม่ เริ่มต้นสร้างวินัยทางการเงิน เพื่อความมั่นคงในระยะยาว บางก็ฝันว่ากระเป๋าตังค์หายบนรถเมล์ที่เบียดเสียดยัดเยียด บน บี ที เอส บนรถไฟฟ้า ฝันนี้บ่งบอกถึงความอึดอัดในชีวิตประจำวัน เราอาจถูกกดดันจากงานหรือสิ่งแวดล้อมที่ควบคุมไม่ได้ ฝันนี้สื่อให้เราพัก และก็ถอย ไม่ต้องฝืนแบกทุกอย่างไว้คนเดียว เพราะการผ่อนแรงการพักบ้างก็คือทางรอด บางก็ฝันว่าถูกโจรวิ่งราวกระชากกระเป๋า แปลว่าเรากังวลว่าจะถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือถูกตัดสิทธิ์ริดรอนสิทธิ์ แต่ในอีกด้านหนึ่งความฝันนี้เตือนว่าให้ระวังคนใกล้ตัวที่อาจจะไม่จริงใจกับเรา และฝันนี้ก็ยังช่วยให้เราได้คัดคัดกรอง คนที่เราควรเก็บไว้ข้างกาย บางคนก็เคยฝันว่า กระเป๋าตังค์หายในงานเลี้ยง สื่อถึงความกลัวการถูกเปรียบเทียบในสังคม เราอาจกังวลว่าตัวเองไม่ดีไม่เด่นพอ หรือถูกมองข้าม แต่ฝันนี้ก็ชี้ว่าคุณต้องเชื่อในคุณค่าของเรา เพราะความมั่นใจจากข้างใน คือสิ่งที่ทำให้เรามีค่าที่สุด เป็นตัวเองที่สุด บางคนก็เคยฝันว่า กระเป๋าตังค์หายในบ้านของตัวเราเอง มันน่าประหลาดใจที่แม้พื้นที่ปลอดภัยก็ยังไม่มั่นคง ความฝันนี้สื่อถึงความเครียดที่มาจากครอบครัว หรือเรื่องส่วนตัวครับ เตือนว่าอย่ามองข้ามเรื่องนี้ ปัญหาเล็กๆในบ้าน เพราะมันคือรากฐานที่ส่งผลต่อใจเรามากที่สุด บางก็ฝันว่ากระเป๋าตังค์ตกน้ำแล้วหายไปเลย สะท้อนถึงการสูญเสียสิ่งสำคัญ ไปโดยไม่ทันตั้งตัว น้ำในฝันคืออารมณ์และความรู้สึกที่ท่วมท้น แต่ก็เป็นโอกาสเริ่มต้นใหม่ ทำให้เราได้เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และเริ่มต้นเส้นทางใหม่ที่สดใสกว่า และก็มีคนเคยฝันว่า กระเป๋าตังค์หายตอนเดินทางไกล มันแปลว่าเรากลัวสิ่งที่ไม่คุ้นเคย แต่ก็เป็นสัญญาณว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ กำลังจะมาถึง และมันอาจจะดูน่ากลัว แต่จะพาเราไปเจอโชคดี และประสบการณ์ที่มีค่ามากกว่าที่คิด บางคนก็ฝันว่ากระเป๋าตังค์ถูกไฟไหม้จนหายไปหมดเลย สื่อถึงการสูญเสียอย่างกระทันหัน เพราะว่าไฟในฝันคือพลังทำลาย ที่มันทำลายสิ่งเก่า แต่ในเวลาเดียวกันก็จะเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆเข้ามา เราอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่เจ็บปวด แต่ผลลัพธ์จะพาเราก้าวสู่ความแข็งแรงเข้มแข็งและสดใสกว่าเดิม บางคนก็เคยฝันว่าเปิดกระเป๋าตังค์แล้วว่างเปล่า มันแปลว่าเรารู้สึกหมดไฟหรือไร้ค่า แต่ความว่างเปล่าเนี้ย มันคือพื้นที่ที่กำลังรอสิ่งใหม่เข้ามาเติมเต็ม ฝันนี้บอกว่าอย่ากลัวการเริ่มต้นจากศูนย์ เพราะนั่นคือโอกาสในการสร้างสิ่งที่ดีกว่าครับ บางคนก็เคยฝันว่ากระเป๋าตังค์ถูกสุนัข ถูกหมาคาบแล้วก็วิ่งหนีไป มักจะสื่อถึงปัญหาจากเรื่องเล็กๆ ที่เราไม่ทันตั้งตัวที่เราไม่ทันตั้งใจ แม้มันจะกวนใจ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่จนเกินไป ความฝันนี้บอกว่าเพียงแค่เราใจเย็น ปัญหาก็จะคลี่คลายไปเองอย่างไม่ยากเย็นนัก บางคนก็เคยฝันว่ากระเป๋าตังค์ของเราอ่ะถูกเพื่อนหยิบไป มันสะท้อนถึงความไม่มั่นใจในมิตรภาพรอบตัว เราอาจจะลังเลว่าเราจะไว้ใจใครดี ความฝันนี้บอกให้เราฟังสัญชาตญาณของตัวเอง เพื่อคัดกรองว่าคนไหนคือเพื่อนแท้ มิตรแท้ และคนไหนคือแค่คนที่ผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไป บางคนก็ฝันว่ากระเป๋าตังค์หายในตลาดครับ บอกถึงความลังเลในการตัดสินใจ เราอาจกำลังเผชิญหลายทางเลือกที่จะดึงเราไปคนละทิศคนละทาง ฝันนี้เตือนว่า จงโฟกัสกับสิ่งที่จำเป็นจริงๆ แล้วเราจะไม่เสียใจภายหลัง บางคนก็เคยฝันว่ากระเป๋าตังค์หายตอนที่เราไปต่างประเทศ หมายถึงความกลัวสิ่งใหม่ เราอาจกังวลว่าจะปรับปรับตัวไม่ได้ ฝันนี้คือสัญญาณบวกครับ ว่าเราจะได้เรียนรู้ จริงๆแล้วความฝันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมาก ว่าเราจะก้าวพ้นจากขอบเขตเดิมๆ และเติบโตขึ้น บางคนก็ฝันว่ากระเป๋าตังค์หาย แล้วมีคนเอามาคืน บ่งบอกว่าถึงแม้เราจะเจอเรื่องหนักใจ แต่สุดท้ายก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย ความฝันนี้ให้ความรู้สึกอบอุ่น และตอกย้ำว่าเราไม่ได้สู้เพียงลำพัง และมีคนเคยฝันว่ากระเป๋าตังค์หายตอนกำลังขึ้นเครื่องบิน แน่นอนครับความฝันนี้สะท้อนถึงความไม่มั่นคงในอนาคต เราอาจกลัวการเริ่มต้นใหม่ ฝันนี้ก็เป็นสัญญาณบวกอีกเหมือนกันครับ ว่าเส้นทางนี้จะพาคุณไปเจอโอกาสที่ใหญ่กว่าเดิม บางก็ฝันว่ากระเป๋าตังค์หายแล้วเราร้องร้องไห้หนักมาก มันสื่อถึงความรู้สึกกดดัน ที่แบกไว้มากจนเกินไป การร้องไห้คือการระบายที่ดี เพราะว่ามันช่วยให้ใจคุณปลดปล่อย และเตือนให้เราหันมาใส่ใจหัวใจของตัวเองบ้าง แล้วก็ฝันว่ากระเป๋าตังค์หาย เพราะเราอะวางแล้วก็ลืมไว้เอง มันบ่งบอกว่าเรากลัวความผิดพลาดเล็กน้อย ที่อาจทำให้เสียโอกาสใหญ่ แต่ในอีกด้านหนึ่ง นี่คือการเตือนว่าความรอบคอบจะช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ บางคนก็ฝันว่ากระเป๋าตังค์หายในโรงเรียน สื่อถึงความกังวลในการเรียนรู้สิ่งใหม่ เราอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจในความสามารถ แต่ฝันนี้บอกว่าทุกการเรียนรู้คือโอกาสที่จะทำให้เราแข็งแรงและฉลาดขึ้น บางก็ฝันว่ากระเป๋าตังค์หายในที่ทำงาน หมายถึงความกดดันด้านหน้าที่การงาน คุณอาจจะกลัวการเสียตำแหน่ง หรือโอกาสในอาชีพ แต่มันก็เป็นการเตือนว่าจงหาสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว เพื่อไม่ให้เราเหนื่อยล้าจนเกินไป และก็มีคนเคยฝันว่ากระเป๋าตังค์ถูกพายุพัดปลิวหายไปเลย มันสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วเกินคาด เราอาจจะรู้สึกไร้อำนาจการควบคุม แต่ฝันนี้ก็บอกว่าหลังพายุผ่านไป เราจะได้เจอความสงบและสิ่งใหม่ที่มันมั่นคงกว่าเดิม บางคนก็ฝันว่ากระเป๋าตังค์หาย แล้วก็หายังไงก็หาไม่เจอ มันบ่งบอกถึงความรู้สึกสูญเสียจริงๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าเรากำลังจะปล่อยวางสิ่งเก่า ที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตออกไป เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่เข้ามาแทนที่ บางคนก็ฝันว่ากระเป๋าตังค์หาย และแบงก์ก็ปลิวออกมา เงินก็ปลิวออกมา มันสื่อถึงโอกาสทางการเงินที่หลุดลอย แต่ฝันนี้ก็เตือนสติว่าถ้าคุณมีสติ และคว้ามันไว้ทัน ก็ยังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ อย่ามัวแต่เสียดาย ในสิ่งที่หายไป บางก็ฝันว่ากระเป๋าตังค์หาย แต่ก็ยังมีเงินเหลืออยู่ในมือ หมายถึงแม้จะสูญเสียบางอย่าง แต่ก็ยังมีสิ่งที่ช่วยให้เราไปต่อได้ ฝันนี้สื่อถึงความเข้มเข้มแข็งในใจเรา ที่จะไม่ทำให้เราล้มลงง่ายๆครับ บางก็ฝันว่ากระเป๋าตังค์หายแล้วมีคนมาหัวเราะเยาะ สะท้อนถึงความกลัวการถูกตัดสิน เราอาจกังวลเรื่องภาพลักษณ์ภาพลักษณ์หรือสายตาคนอื่นมากเกินไป แต่ฝันนี้เตือนว่าจงมั่นใจในตัวเอง เพราะคุณค่าของเราไม่ขึ้นอยู่กับใคร บางคนก็ฝันว่ากระเป๋าตังค์หาย แต่ได้กระเป๋าใหม่ที่สวยกว่าเดิม สื่อถึงการสูญเสียที่นำไปสู่สิ่งใหม่ บางครั้งเราต้องเสียของเก่า เพื่อได้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามาแทนที่ เป็นฝันที่ปิดด้วยความหวังครับ ก็สรุปว่าฝันว่ากระเป๋าตังค์หาย แม้จะฟังดูน่ากังวล เพราะมันเกี่ยวกับการสูญเสียและความไม่มั่นคง แต่แท้จริงแล้วความฝันนี้คือการสะท้อนใจ ให้เราหันกลับมามองใหม่ เตือนให้เราระมัดระวังเรื่องการเงิน ใช้เงินอย่างมีแบบแผนและไม่ประมาท ยังบอกให้เราใส่ใจในความสัมพันธ์ด้วย เลือกคบที่จริงใจ เลือกคบคนที่จริงใจกับเรา และที่สำคัญความฝันนี้บอกว่า ทุกการสูญเสีย อาจจะไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่าเข้ามา ดังนั้นถ้าหากคุณฝันแบบนี้ครับ อย่าเพิ่งกลัวกังวลหรือเศร้าใจจนเกินไป จงใช้มันเป็นแรงผลักดัน ให้เราก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่มั่นคงกว่าเดิม ก็ประมาณนี้ครับ ฝันว่ากระเป๋าตังค์หาย และถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่กับฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟัง สวัสดีครับ